ต้นประโยคาวาจรทั้งหลายละยิโยมพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปขอท่านนันหลายโปรดสดับเรื่องราวของนรกได้ความจริงเรื่องนรกนี่เราก็พูดกันมามากแล้วก็ขอท่านนันหลายฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพฤติธปฏิบัติในการหลีกเลี่ยงนรก ตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่อารมณ์ที่ไม่ได้รับฐานะในการมอบหมายถ้าเราทำไปอย่างนั้นนั่นมันเป็นปัจจัยของนรกยิงนนั้นหากว่าท่านหลายเห็นเพื่อนสมณะด้วยกันพลาดพลั้งไปในด้านนี้ถ้ามีโอกาสที่พอแนะนำได้ถ้าท่านผู้นั้นไม่ถือตัวเกินไปก็ควรจะให้ใน ให้มีความเข้าใจว่าการกระทำอย่างนั้นมันไม่พ้นนรกหลายหลายร้อยขุมนี่แน่ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะใจของท่านบนนั้นเป็นใจหยาบแล้วก็เป็นใจที่ประกอบไปด้วยความชั่วหุ้มห่อไว้มากจนกระทั่งไม่รู้ว่ากิจใดเป็นภาระของตนหรือไม่ใช่แต่ถต่ว่าเป็นการบังเอิญถือว่าเป็นความดีอย่างยิ่ง ผมเห็นพระก็ดีเน,น,นาายย่งก็ดีบรรดาพิสุจน์ใจบันดาญาติโยมชายหญิงก็ดีตั้งอยู่ในความประพฤติธปฏิบัติที่ดีครครเรียกว่าคนรักควรสนเสริญแล้วบางทีในฐานะที่ท่านหลายยังเป็นปุถุชน <c oughs> ทัานี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นพระอรียเจ้าก็ยังต้องระมัดระวังไว้รักษากำลังใจไว้ด้วยดี ย้ายกิจใดที่ไม่ใช่หนะ้าที่ไม่เกิดขึ้นถ้าจิตของเรามีความกำเริบคิดว่าคนนั้นเขานินทาเราคนนี้เขาว่าเราคนนั้นเขาด่าเราคนนี้ไปทุจรายเราอย่างนี้แล้วก็ทํายังไงเสียก็มีหวังว่าไปนระกแน่นอนเพราะจิตของเรามันขาดพรม,มีหารสี่ขาดเจรณาสิบห้าขาดบาร,รมีสิบขาดอิทธิบาทสี่ คำว่าขาดจรณะสิบห้าขาดบาร,รมีสิบก็คือไม่มีศินขาดเสร็จแล้วต้องสมรายการนี้ถ้ามีสินสมบูรณ์ถ้าเราขาดอย่างนี้อารมณ์เลวอย่างนี้คำว่าสินหรือคำว่าความดีไม่มีเลยก็จะต้องลงนรกกันแนะ่วันนี้เราก็มาคุยกันถึงนรกพิเศษเรียกว่าสุนัขขาดนารกไสุนัขขานี่ครับแปลว่าเล็บงาม นรกคุมนี้น่ากลัวคนตกไปจะมีเล็บงามและดีไม่ดีก็ถูกพวกเล็บงามทำร้ายนารกคุมนี้ทั้งกล่าวว่ามีไว้สําหรับคนปากร้ายชอบติคนโน้นชอบติคนน,น,คน,นี้ว่าคนนั้นด่าคนโน้นนินทาคนนี้ แล้วก็มีอรมคิดอยู่เสมอคนที่มีปากร้ายแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าคนนั้นเขาว่าเราไม่ดีเขาว่าคนนี้เขานินทาเราคนนั้นอิจฉาดิศยาเราอย่างนี้เป็นต้นถ้ารมอย่างนี้ไม่มีปากร้ายก็ไม่มีปากร้ายยิ่งกว่านั้นก็ด่าบิดามารดาดาสมณะชีพรามที่ทรงศีล ถ้าลงตนว่าตนเองเป็นผู้ดีกว่าท่านผู้นั้นดูท่านกบิละพิขุนี่ก็ต้องเตือนไม่นะสำหรับกบิละพิขุความจริงผู้เราฟังกันเป็นปกติแต่กำลังใจของเรามันย่องแลบเข้าไปสู่นรกบา้างหรือเปล่าชอบติคนนั้นชมว่าคนนี้โชว์ตัวว่าเด่นโชว์ตัวว่าดี งานที่ไม่ใช่หนะ้าที่ก็ไปสั่งคนนั้นสั่งคนนี้มีไหมนี่ผมไม่ได้หมายว่าบุคคลผูใ้ใดผู้หนึ่งนะก็รักษากําลังใจว่าใจของเราอย่างนั้นมันมีไหมถ้าสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วมันจะเกิดโทษกับสถานที่ใด้ช่วยกันตักกันเตือนด้วยความดีด้วยความหวังดีอันนี้เป็นการสมควร ตอนนี้ไปก็มาฟังเขาเรื่องนรกขุมนี้ซึ่งเป็นนรกบริวายโมโลกิยะนรกท่านกล่าวว่ายโมโลกิยะนรกขุมที่เก้ามีชื่อว่าสุนัขนรกในนรกขุมนี้เต็มไปด้วยสุนัขและก็สุนัขก,ก็เป็นสุนัขของนรกทั้งหลายไม่ใช่สุนัขตามที่มาอาศัยวัดเราเลี้ยงกันอยู่เป็นสุนัขที่มีตัวใหญ่มากมียมากเป็นหลายฝูง ปริมาณนับไม่ได้ที่มีไว้ก็เพื่อแต่ว่าที่ท่านจำแนกบรรดาสุนัขหรือว่าหมานรกพวกนี้ไว้มีอยู่ห้าจำพวกเดียกันคือหนึ่งหมานรกดำหรือหมาสีดำสองหมาสีขาวสามหมาสีเหลืองเอ๊ หมาสีเหลืองนี่หมาพระมั้งน่ากลัวพระจะตกนรกไปเป็นหมาสีเหลืองสี่หมาสีแดงห้าหมาสีด่างนี่ถ้าจะแน่ตามพระบาลีไว้อย่างนี้ผมก็ว่าตามพระบาลีนะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะเอาเรื่องที่เห็นนรกมาพูดให้ฟังหรือว่าผมไปเห็นนรกจะเข้าใจไว้อย่างนั้น นี่ผมเห็นตามหนังสือที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนบรรดาหมานรกทั้งห้าจำพวกนี้มีรูปร่างใหญ่โตมาก <c oughs> แล้วดั้มบอกว่าหน้าเกรงกลัวเป็นอย่างยิ่งก็ต้องกลัวแน่มันกัดไม่เลือกมันกัดไม่เลือกมันก็เหมาะสมกับบุคคลที่ดา่าเขาไม่เลือกที่ว่าเขาไม่เลือกที่นินทาไม่เลือกสงสัยไม่เลือกเนี๋ยไม่เลือกว่าใคร เห็นหน้าเขามอะไรคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเราสมหมดนี่พวกมันมันลงไปแล้วบรรดาหมาพวกนี้มันก็ไม่เลือกเหมือนกันบางทีเราทำไอ้คนเรานี่มันแปลกถ้าหากว่าจิตมันชั่วแล้วก็ถ้าบางทีใครเขาไปตำหนิตีเตียงเข้าว่าเราชั่วไอ้เราก็เลยชั่วใหญ่คิดว่าเราทำความดีคนดีก็มีความดีนะไม่มีใครเขาติ ถึงว่ายติเขาก็ไม่สะเทียนดูอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจา้าถูกดา่าถูกว่า,ถ,วาถูกนินทาท่านก็เฉยในคนดี็จแล้วก็ไม่มีอะไรจะชั่วแต่สําหรับคนชั่วบางทีเขาไม่ติไม่ดา่าไม่ว่าก็นึกว่าเขาติเขาดา่าเขาว่าตนเพราะอารมณ์จิตเป็นอกุศลท่านนั้นหลายพวกนี้ลงนรกไม่ต้องเรียกว่าไม่มีทาง จะทําตัวยังไงก็ตามไม่มีทางที่จะพ้นนรกด้วยอารมณ์คนนรกให้ดีนะท่านกล่าวต่อไปว่าจมถูกหมานรกไล่ขบกัดอยู่ตลอดเวลาไอ้เจ้าหมาในรกนี่มันไม่มีเวลาพักจะไปหาเวลาที่มันนอนมันพักผ่อนนะั้นไม่มีท่านกล่าวต่อไปว่าถึงภาวะอะไรถ้าเหมือนเหมือนกับสัตว์หมาป่าที่มันไล่กัดเนื้อ ้าว่าอย่างนั้นแล้วนอกจากจะมีหมานารกดังกล่าวแล้วนรกคมนี้นอกจากจะมีหมาท่านกล่าวว่านารกคมนี้คมนี้ก็ยังปรากฏว่ามีูงแรงูงกาไอแรงกานารกนี้ก็มาอีกแล้วมากเหมือนกันแรงกานารกพวกนี้มันก็มีลักษณะประหลาดคือว่าปากเขามันเป็นปากเหล็ก และที่ตีนของมันก็มีสภาพเป็นเหล็กลุกแดงเป็นไฟโชนปากเหล็กลุกแดงโชนเหล็กเหล็กร้อนเท้าก็เท,ท้าแดงโชนเป็นเหล็กไฟร้อนแลดูน่ากลัวหมาก็หมาท่านเลี้ยงมาอย่างนี้เสเรยไม่ไม่ต้องไปแลดูก็ดิมมันโกรวอยู่แล้วเมื่อมันเห็นสัตว์นรกพวกนี้เข้าก็พากันมาบินจิก ที่ลูกตาบ้างจิกที่หูบ้างที่คอบ้างที่อกบ้างก็รวมความว่ามันจิกไม่เลือกกันแล้วกันไอ้ไม้ก็กัดไอ้ร่างกายก็จิกแหมก็แย่ทีทําให้ร่างกายรู้สัตว์นั้นทันรกทั้งหลายเหล่านั้นกระจายกระจาย,าย,จายมันได้เนื้อมันก็เคี้ยวกินแบบอะไรอร่อย ต่การทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเนื้อหมดเนื้อหมดไปแล้วเนื้อเกิดใหม่มันก็เล่นแบบนั้นอีกเนื้อเนื้อหมดไปก็แท,ทะกระดูกกระดูกเขี้ยนไปแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แม้ไม้ก็แทะใหม่เจ้าแร่เจ้ากามันก็จัาการใหม่ตามเรื่องจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรมแม่ผมอ่านตอนนี้แล้วก็ใจเสียเออก็ดีเหมือนกันนะ ที่เราคุยกันแบบนี้สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิย่องลงไปดูก่าปอะไรต่ความจริงท่านที่ได้มโนมยิทธิเนี่ยผมจะบอกในวิธีให้แต่หากว่าท่านจะลงไปในรกก็ไปสำนักของพระใาญ่ยมไปดูบัญชีของเราซะก่อนถามว่าบัญชีของเราที่มันจะต้องลงนรกนะมันมีอะไรอยู่บ้างและจะได้จัดการแก้ไขไม่ให้กำลังใจเป็นอย่างนั้น หรือว่าถ้าสงสารเพื่อนของท่านแล้วก็ถามเขาดูด้วยว่าบรรดาเพื่อนของท่านทั้งหมดเนี่ยใครมีบัญชีอยู่ในคุ้มไหนบ้างมีโทษประเภทไหนบ้างแต่ถ้ารู้แล้วแล้วก็จะมาบอกกันตรงๆนะเว้นแต่เพียงรูปรูป,รปพูดเรียบๆเ,เคียงๆว่าการกระทําอย่างนั้นอย่างนี้เขากล่าวว่าหรือว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าจะต้องมีโทษตรงนรกคุ้มนั้นคุ้มนี้เป็นต้น แต่ถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนดีเขาก็รับฟังแล้วก็เข้าใจมีความสะดุ้งใจแต่ว่าคนชั่วคนใจร้ายคนใจเลวอย่างะฏิวทัตหรือโกกาดิกะหรือว่าโลลุทายีคนประเภทนี้เอาฝันเข้าไปถากใจยังไม่รู้สึกดีไม่ดีอย่างโลลุทายีเนี่ยสอนชาวบ้านในทั่วบ้านทั่วเมืองชอบสอน สอนพระพระไม่อยู่ด้วยให้เจริญพระกรรมฐานให้ลูกศิษย์นั่งปฏิบัติสมาธิแต่พอลูกศิษย์เริ่มปฏิบัติอาจารย์ก็นอนพอลูกศิษย์ปฏิบัติเป็นนานพอสมควรจะพักผ่อนอาจารย์ตื่นตื่นก็ไปดูแล้วเห็นลูกศิษย์นอนก็บอกว่าไอ้พระพวกนี้ขี้เกียจไม่ปฏิบัติความดีเอานี้ก็ว่าอย่างนั้น แต่ผลนี้สุดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านี้ทนไม่ไหวไปหาพระพุทธเจา้าเรียนศึกษาพระกรรมฐานอยู่ในอารหัตผลแต่ว่าท่านกัพระอาจารย์ใหญ่ที่มีใจทริชนท่านไม่ได้อะไรเลยโลละท่ายีไม่ได้อะไรตายแล้วตกนรกขุมไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงว่านรกขุมนี้ที่สุกสุนักบางแรงกาจิกบ้าง เ่กล่าวว่าเพราะเราในชาติก่อนคือสมัยที่เป็นมนุษย์เขาเป็นคนปากกล้าสามานปากร้ายโชยขาเป็นพันไม่ประมาณในวาจาระวังให้ดีนระครับวาจาเป็นของสาคัญคือไม่มีการประมาณในวาจาอยากจะว่ายอยากจะติอยากจะได้อยากจะทําอะไรก็ทําตามชอบใจ แล้วก็สามารถจะด่าบิดามารดาก็ได้ด่าตำหนิติเตียงครูบาอาจารย์ก็ได้ด่าปู่ย่าตายายก็ยังได้ด่าพี่ชายพี่หญิงก็ยังได้ว่าถ้าเจ็บแพบให้เขาสะเทือนใจหรือพอโกรธขึ้นมาก็ด่าว่าไม่เหลือนาไม่ว่าจะเป็นผู้เท่าผู้แก่เป็นแม้ตะผู้ทรงศีลทรงธรรม เช่นสมณะชีพราหมีสุส์สมเณรก็ไม่เลือกด่าว่าตามชอบใจของตนแล้วไม่ได้อย่างเดียวบางทีคนนั้นหลายที่เขาเข้ามาเขาอยากจะทําทตัวเป็นคนดีเป็นคนเด่นนินทาคนน้นแคใครคนนี้ตําหนิคนน้นว่าคนนั้นทํำไม่ดีคนนี้ทําไม่ดีถ้าเขาไม่ทําอย่างนั้นอย่างนี้บางทีก็บ,บอกแล้วสอนแล้วเตือนแล้วแบบโลลุทายีย เป็นอาวาุปากไม่ดีอย่างนี้เพราะผลทุจริตอันหยาบชาทำไมาอย่างนั้นจึงบันดาลให้มาเกิดในรกุมนี้ต้อาสวยทุกเวทนาอย่างสาหาัสแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมว่าพวกนี้ลงนรกขุมใหญ่มาแล้วคนลงดาอย่างนี้เป็นปกติมีอารมณ์อิจฉาทิ่สยายอย่างนี้เป็นปกติมีความระมัดละแวงสงสัยเป็นปกติ คิดว่าคนนั้นเขาจะว่าเราคนนี้เขาจะด่าเราคนนั้นเขาคิดประทุษร้ายเราอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์อกุศลเป็นอาจินตกรรมกรรมใดก็ตามถ้าเป็นอาจินตกรรมท่านบุคคลผู้นั้นตายจากความเป็นมนุษย์ถึงแม้จะบวชเป็นพระตลอดการตลอดสมัยก็ไปเอเวจีมหานรกถ้ายิ่งเป็นพระยิ่งก็ไปง่ายสบาย พระเวจีเป็นที่ไปของพระในพุทธศาสนาอยู่แล้วนี่ต่อไปก็เป็นนรกขุมที่สิบเขายมมาโลกิยะนรกในยังนะนี่ผมอยู่อีกคืนเดียวก็ถึงโลก,กันแล้วแต่ความจริงโลก,กันก็ต้องตรงกันไม่ก่อนคนนี้มันคงยังไม่ถึงขุมที่สิบมีนามว่ายันตาภาสานรก นลนรบคุมนี้เขามีไว้สำหรับลงโทษคนที่ทำร้ายคู่ครองเอาละสิบรรดาที่ชอบซ้อมผัวซ้อมเมียนะเนี่ยระวังให้ดีนะแต่พระเราก็คงไม่มีเมียไม่มีผัวกันนะเถ้ามีไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่านี่เป็นเมียของเราจะซ้อมสมยัยคนได้เป็นผัวของเราจะด่าเล่นสมยัยคนได ความจริงยันดาลเล่นมาไรมันก็ทําได้จะซ้อมอะไรก็ทําได้ทําได้ตามสบายเพราะเป็นสิทธิของเราแต่ถ้าว่าพอตายแล้วทางนรกเขาก็ทําได้เหมือนกันเขาทํำยังไงเดี๋ยวดูพระบาลีก่อนท่านกล่าวว่ายม,มาโลกิยะนรกขุมที่สิบเรียว่ายม,มาโลกท่านล่อยม,มโลกยม,มโลกนรกขุมที่สิบ ซึ่งเป็นขุมสุดท้ายมีชื่อว่ายันตะภาษาณนรกในนรกคุมนี้ปรากฏว่ามีภูเขาสองลูกเป็นภูเขานรกประหลาดคือเป็นภูเขาเป็นภูเขายนต์หันมากระทบกันเส,ส,สมอเป็นจังหวะจังหวะดีเหมือนกันก็ว่ากระทบกันตลอดวันไม่ขาดระยะ พอสัตว์มาเกิดในนรกนี้แล้วนานิยาบาลผู้มีร่างกายกำยำล่ำสันใหญ่โตก็จับสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้โยนใส่เข้าไปในระหว่างภูเขาโยนทั้งสองขั้นภูเขานรกทั้งสองนั้นกระทบก,กันเข้าแล้วจะเป็นอย่างไรถ้าว่าอย่างนั้นเมื่อถูกแล้วสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเหลือแต่ จะเหลือเป็นปกติอยู่ได้อย่างไรพ่อโถยสำนวนนทั้งใยญ่จริงๆเมื่อก็กเขาบ้านใหญ่มันก็ทบกันสัตว์มันก็แหลกก็เหลวหัวก็แตกขาก็หักแขนก็หักกระดูกก็เละไปตามๆกันละเอียดแม้เนื้อหนังมันก็ไม่มีปนปี้ไปหมดเลอยก็ไหลโสมถ้าจะถามว่าตายหรือไม่ตายก็ต้องบอกว่าไม่ตาย เมื่อกระทบเวลาร่างกายมันแหลกแหลกมันก็เกิดใหม่ทันทีพวกเขาก็เข้ามากระทบอีกเจ็บเอ้าเจ็บก็ถึงก็ตัดละเอียดไปหมดไอ้การละเอียดมันก็แยกอยู่แล้วเจ็บแสนที่จยเจ็บเพราะกพวกเขาแยกออกไปร่างกายเต็มข้ามาตามเดิมไอ้เจ้าพวกเขาก็มากระทบกันอีกมันล่อกันแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอันว่าไม่มีสาง่งายจนกว่าจะสิ้นกรรม นี่โทษทีเขาทำอย่างนี้มันก็แบบกับซ้อมคู่ครองนั่นแหละถ้าซ้อมคู่ครองได้เขาก็ซ้อมเราได้แต่ว่ากระทานรกซ้อมไม่มีโอกาสที่จะโตโตโตต,ตอบได้อันนี้สำหรับท่านบอกว่าการที่สัตว์ลายมาเกิดในที่นี้เป็นสัตว์นรกขุมนี้ก็เพราะว่าในชาติก่อนเขาเป็นมนุษย์ หญิงชายที่มีใจบาปหยาบช้าชอบตีชอบด่าคู่ครองของตนด้วยอำนาจของความโกรธเช่นสามีเมื่อโกรธสัญญาของตนขึ้นมาก็ตีบ้างเตะบ้าง,างทุบบ้างทุบบ้างประหัตประหารบ้างด้วยกำลังด้วยกําลังกายหรือถ้าไมา่เช่นนั้นคนที่เป็นพัญญา เมื่อโกรธสามีขึ้นมาก็ด่าบับางควา้าไม้ไล่ตีมให้มีดไล่ฟันแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจเอาอยู่แล้วเถยไอให้ประพฤตินอกใจนี่เขามีไว้ในสิมพีนรกไม่ย่องนรกคนนี้ยังมาสะก,กิดเขาอีกจำบอกแล้วก็หันเหไปประพฤตินอกใจไปคบชู้คบหาสามีพัญญาของคนอื่นตามชอบใจ ออไอเรื่องการเจ้าชู้นี่มันย่องค้ามาทั้งสองขุมไม่สีิมพีนรกก็ลงโทษคนเจ้าชู้อยู่แล้วไอคุมนี่ขุมปากคุมทำลายคู่ครองนี่ก็ย่องมีการลงโทษเนื่องในการเจ้าชู้อีกต้องคิดเส็จแล้วอันนี้ต้องคิดเป็นอันว่าเราไม่คิดกันดีกว่า ทำไมจะไม่ต้องคิดแต่คืนคิดมันก็ไม่มีประโยชน์ท่านบอกว่าอาศัยที่มีจริยาสามแบบนี้เมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเสวยทุกขเวทนาในนรกขุมนี้อย่างสาหัสเป็นอนุว่าเรื่องราวของยมโลกยะนนรกถ้าจะกล่าวกันไปพันนาให้มันถึงที่สุดกันจริงๆแล้วก็ท่านทั้งหลายสมองผุไปตามๆกัน ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าข้นชื่อว่านรกมารกเขาแปลว่าเราร้อนนี่จะพูดกันต่อไปถึงยมมากินโลกเกียนรกคงก็ว่าพูดได้ไม่กันแต่ว่าเรายังไม่พูดกันดีกว่าขอโทษไม่ใช่ยมโลกยียนรกโลกันตนรกโลกันตนรกนี่เราต้องคุยกันใช้เวลามากหน่อยเอากันแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แต่ยังไม่จบเวลามันยังไม่หมดแต่เวลายังไม่หมดเลิกก็เสียระเบียบเป็นอันว่าในเมื่อเวลามันยังไม่หมดเราก็มาคุยกันทึงเรื่องนรกว่าคําว่านารกเป็นแดนที่สร้างความเร,ร้อนถ้าหากว่าเราทั้งหลายเคยสร้างความชั่วมาในการก่อน วันนี้หาทางหลีกกรสึกนิดหนึ่งเป็นนั้นว่านรกแต่และขุมที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดผมเข้าใจว่าท่านผู้รับฟังคงจะมีความรู้สึกว่าจนนรกนี่มันหนักมากยังไงยังไงก็ไม่พน้นแต่ว่าถ้าหากว่าท่านัายหลเป็นสาวกองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ไม่ต้องหนักใจเพราะอะไรเพราะว่าคำสอนที่สอนท่านมาท่านจำได้หมดไหมแล้วจำได้ปฏิบัติได้แล้วหรือยังถ้าปฏิบัติไม่ได้มันก็เป็นกรรมของสัตว์ผมเองก็มีสภาพเหมือนพยาโยมเหมือนกัน พญายมท่านบอกว่าเวลาที่สัตว์นรกลงไปแต่ว่าสัตว์ตนใดท่านถามถึงบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ถามถึงบาปถ้ามไม่ปฏิเสธก็เป็นอนุวาท่านโผลนั้นมีบาปเช่นนั้นจริงถ้ามีการปฏิเสธก็ต้องถามว่าก็ต้องทราบว่าคนนั้นจับมาผิดตัว ในเมื่อเขาไม่ปฏิเสธความโช่วดีเขาทำสแสดงว่าเขาทำจริงพยายมท่านมีจิตประกอบด้วยความเมตตาปราณีตั้งใจจะโปรดบรรดาสัตว์ทังหลายเหล่านี้ให้มีความสุขพ้นทุกข์เสียก่อนจึงได้ย้อนถามมาถึงกรรมที่เป็นกุศล ว่าอะไรบ้างที่เป็นบุญกุศลที่เธอทําไว้แต่ความจริงท่านก็ถามตามบัญชีที่ตนทําไว้นั่นเองถามหนึ่งครั้งคือถามตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่ถามค่อยๆถามให้นึกได้รอบที่หนึ่งยังนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สองรอบที่สองนึกไม่ได้ก็เริ่มต้นถามเป็นรอบที่สามถ้ารอบที่สามนึกไม่ได้ท่านก็บ,บอกว่าจนใจแล้เกิน ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อยไปตามผลของกรรมก็เลยต้องไปเสวยผลในานารกนี้ถ้าหากว่าท่านทัง้งหลายเวลานี้ท่านประกาศตนเป็นศาขยบุตรพุทธจีนรสเป็นลูกของพระพุทธเจา้าทั้งพระทั้งเลนทั้งครวัตผู้หญิงผู้ชาย็เหมือกันที่มาประพฤติพรหมจันทร์คำว่าพทธพรหมจันท์แปลว่าพระประพฤติประเสร,ริฐ นี่แนวทางในการที่เป็นบาปกุศลแต่และคนอาจจะฟังแล้วคิดว่าพ้นไม่ได้แต่ว่าทางพ้นมีอยู่ตามในที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสรู้ถึงสุปฏิธิตาเทพ,พบุตรุเขาทำบาปหยาบช้านที่สุดมีโทษถึงอเวจีมหานรกแล้วออกจากเวจีแล้วก็ต้องผ่านนรกบริวาร ผ่านยมโลกเยนนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเสด็จฉันเป็นคนง่อยตามบอดหูหนวกเป็นคนบ้าแต่เทาว่าก่อนที่สุปฏิทิาเทพระบรจะตายกลับเอาใจไปนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมาสารสันดาสัมมาสมุทธเจ้าเขาแทนที่จะลงนรกก็ไปสวรรค์ ไปสวรรค์ไปพบองค์สมเด็จประสงค์ทันเทศโปรดอีกครั้งเดียวเป็นระโสดาบันเป็นอมาเรื่องนรกไม่ไปแต่ถ้าว่าหากว่าท่านนันหลายจะไปตั้งใจคิดว่าเราจะหนีนรกเวลาที่ใกล้จะตายไม่มีผลเพราะอารมณ์จิตมันเป็นอกุศลดีไม่ดีมันจะลากเราเป็นนรกเสียก่อน จะนั้นท่านหลายถ้าเชื่อในองค์สมเด็จพระชินวรเป็นสาวกจริงๆทำใจให้มันเป็นสุขให้จิตมันต้องอยู่ในพรมีหานสีรทั้งกลางวันกลางคืนอย่าทำตนเป็นคนใจไม่ดีปากไม่ดีกายไม่ดีเดี๋ยวพจนจะบอกว่าอย่าทำตนเป็นคนใจเสือ่อม เสียอะไรเสียก็ไปหาความที่กรรมที่เป็นอกุศลถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็หน,นีไม่พ้นแต่ว่าท่านนั้นหลายต้องการจะหนีจริงๆก็จเจริญกรรมฐานให้จิตมันทรงตัวเป็นกำลังฌานมีความไม่ไม่ประมาทในด้านของความดีถ้าทรงจิตอย,อย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานตายแล้วไปนรกไม่ได้แต่อย่างนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้หมนกันฌานโลกี ถ้าทางที่ดีแล้ก็รักษากำลังใจไว้สังนิดสกิจใจไว้เสมอถึงสังโยชน์สามประการหนึ่งสก,กายยติติมีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะตายและเราก็ไม่ประมาทในชีวิตมีความเคารพในวระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไม่สงสัยรักษาศีลเป็นปกติไม่ยอมให้สิ่นขาดแม้แต่ตัวจะตาย เท่านี้ระบรรดาท่านนั้นหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกว่าพระโสดาบันเป็นอันว่านรกทุกขุมไม่มีโอกาสจะลงโทษท่านสําหรับวันนี้มองดูเวลาจะเลยไปสน,นิดหนึ่งแล้วก็ขอต้องยุติไปก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีต่อทีนี้ไปขบรรดาท่านั่งหลาย ตั้งใจเตรียมตัวเพื่อสมาทานและกรรมฐานต่อไป